ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ มาค่ะเรามาดูน้ำน้ำแอปเปิลกับน้ำองุ่นนะคะผสมกัน ไม่รู้กบก็ไม่รู้นี่ครั้งแรก <laughs> สามีบอกว่าสามีบอกว่าลองซื้อไปดื่มไปดื่มดูไหม ก็โอเค ก็มาเปิดกัน มันเป็นอันนี้ครั้งแรกจริงๆนะเนี่ยตั้งแต่มาอยู่ที่กบเห็นบ่อยมากเลยนะ กบเห็นบ่อยมากเลยนะ เอา โอเคมันต้องเปิดเดี๋ยวกบไปหาอาวุธแป๊บนึงไม่ต้องที่รักไม่รอหนูก่อน
ว่าใครนั่งนั่ง
เออมันเหมือนน้ำผลไม้เลยหรือเปล่าเนี่ยหนูไม่เคย
คริส คริสต์มาสคริสต์มาสอะไรเขาให้ให้มา
พวกคริสต์มาสพวกอะไรไปไปให้ของขวัญไปให้อะไรแบบนี้หรอไปแบบว่า
ให้ ดื่มไง
ดื่มสำหรับคนคริสต์มาสอะไรแบบนี้หรอใช่หรือเปล่าอย่ามั่วนะที่รักตัวเองไม่ดื่มตัวเองก็ไม่รู้เรื่อง โอเคกบจะเปิด กบนึกว่ามันเป็นอันนี้ลองดูดิ โอ้โหมันเป็นสี มันเป็นสีสีแดงใช่ไหม ก็แอปเปิลแอปเปิลผสมผสมองุ่น มันก็เลยเป็นสีนี้กบลองชิมดูนะ เดี๋ยวดมกลิ่นก่อน <laughs> ไม่กล้ากิน แต่มันหอมนะมันกลิ่นมัน มันหอมอ่ะมันหอมแบบผลไม้นะโอเคกบจะชิมนะ อุ้ย อร่อย อร่อยมาก
ข้างผมก็อร่อยอยู่แล้วนี่
อร่อยหวานเดี๋ยวนะอีก
นี่ป่ะนี่ก็อร่อยหวานนะนี่
หวานแล้วก็ซ่า หวานแล้วก็ซ่า อร่อยอร่อยมากเลย มันคืออะไรอ่านดิที่รัก โอ้ยท้องหนูร้อง
มองไม่เห็น sparkling apple grape.
เพื่อนจ๋านี่ไง ตอนที่กบซื้อก็ไม่ได้ดูมันบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำผลไม้นะคะ no แอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์อุ้ยแนะนำเลย ถ้าคนชอบดื่มแบบน้ำผลไม้ที่มีโซดาด้วยอ่ะเพื่อนๆจ๋าถ้าใครที่อยู่ ที่นี่นะลองซื้อมาดื่มกบไม่รู้ว่าเพื่อนๆอาจจะเคยดื่มแล้วก็ได้แต่กบนี่บ้านนอกมากเลยนะคือกบบ้านนอกมากกบเห็นบ่อยมากกบเห็นบ่อยมากแต่กบไม่เคยที่ที่จะซื้อมาดื่มนะทีนี้พอดีกบไปร้านสมิธเนาะไปซื้อผลไม้ แล้วไปเจอมันมันเข็นรถเข้าไปมันอยู่ในพวกธีมพวกธีมพวกคริสต์มาสเหรอ ตรงตรงนั้นอ่ะ น่าจะเป็นกลุ่มคริสต์มาสคล้ายๆเขาจัดแบบคล้ายๆเขาธีมตรงที่เขาขายของคริสต์มาสนะคะเขาก็มีเนี่ย เยอะมากเลยนะ มันมีน้ำผลไม้แบบแบบนี้เยอะมากเลย อันนี้มันมีแอปเปิลสีแดงแอปเปิลสีเขียว แล้วก็องุ่น คือมันมีมันมีหลายรสชาติมากเลยนะ ทีนี้สามีก็บอกเออ ซื้อไปดื่มดูสิ แล้วทีนี้กบบอกว่าให้เขาช่วย ให้เขาช่วยอ่านให้หน่อยว่ามันซ่าไหมเพราะกบเป็นคนชอบดื่มแบบนี้ แต่เป็นซ่าๆเขาบอกเออซ่า กบเลยบอกโอเคซื้องั้นซื้อมาดื่ม เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆมันแค่สองเหรียญกว่าเอง แล้วมันก็จริงสองเหรียญสี่สิบเก้าเซนต์เออประมาณสองเหรียญกว่าเอง แล้วมันมีหลายรสชาติด้วย คือมันเป็นน้ำผลไม้ที่มีรสที่มีโซดาน่ะ คืออร่อยมากเพื่อนๆจ๋าแล้วสีสวยมากดูดิ เป็นน้ำผลไม้นะคะ ไม่ใช่ no แอลกอฮอล์นะคะ เป็นน้ำผลไม้จริง ๆ นะ ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปซื้อมาดื่มนะ หรือว่าท่านไหนที่ดื่มแล้วกบก็ ไม่เป็นไร <laughs> กบก็แค่แบบว่า มันก็อยากจะมาแชร์นะคะ คือมันเป็นความรู้ใหม่สำหรับกบนะ คือแบบที่บอกกบเข็นรถผ่านไปผ่านมาผ่านมาผ่านไปก็ไม่เคยที่จะสนใจเขาเลยนะ แต่แต่ครั้งนี้สามีเบรกไง เบรกบอกลองไปซื้อมาดื่มที่ที่รักมันเป็นแบบไหน โอเค รสชาติก็ถือว่าใช้ได้นะคะ กบก็เลยอยากมาแชร์เพื่อนๆ ชมนะคะ no แอลกอฮอล์นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ กบไปแล้วแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ